ตัดเปิด
ค่ะ
ไม่พร้อมอีก
ฮัลโหล bonjour bonjour อยู่กับ Madame Prisy นะคะ วันนี้พามาอร่อยริมรั้วที่ไหนเอ่ย ย่านเก่าแก่ดั้งเดิมค่ะ ในแหล่งท่องเที่ยว บางลำพู สมัยก่อนซื้อชุดนักเรียนที่นี่ แต่ไม่เคยกินหรอกเนาะ มาดูก่อนอาหารอันดับแรก ต่างชาติเยอะเนาะหอยลายผัดพริกเผามาแล้ว แล้วก็
ต่างชาติเยอะไม่พอต่างชาติงานดีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเลย เพราะว่าไม่ใช่
อยากย้ายโต๊ะไปนั่งกินข้างๆหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนี้
อ๋อ คุณไม่ชอบรสนิยมแบบนี้
ใช่
หรือชอบน้องพม่าที่ถามว่า เอ ที เอ็ม อยู่ไหนเมื่อกี้แล้วน้องบอกว่าไม่รู้จัก
เออชอบแบบเนี้ยชอบแบบบ้าๆบอๆ <laughs> ชอบแบบหลัง เออ แบบแรก แต่ก่อนอยู่ในแหล่งนั้นก็เฉยๆ ก็ร้านนี้ก็คือร้านชื่อชื่อเนาะพี่พี่แหม่มต้มยำกุ้งใช่ไหมเขาก็ดังต้มยำกุ้งนะแนวกับข้าวข้าวต้มนะ มาดามว่าไข่เจียวผัดกะเพราใช่ป่ะคะ
ไม่ใช่กับข้าวข้าวต้มค่ะ เป็นกับข้าวที่เขาขายกลางวันเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ โอเค
สมัยก่อนพี่ก็มามันก็มีแบบนี้ค่ะ เขาไม่ขายถึงดึกค่ะ เขาขายกลางวัน
อ๋อมามาดามเคยเดินผ่านแต่ไม่เคยได้มีโอกาสได้รับทานในวันนี้
ถ้าดึกต้องข้าวต้มวัดบวร
ขอบขอบพระคุณขอบพระคุณช่างกล้องมากนะคะที่แบบว่าเออพามาให้ถึงจนได้ว่าเอออยากทาน
เอ่อ รีบรีบกราบเลย รีบกราบ
<laughs> อยากทานรสอะไรแบบไทยเดิมแบบเหมือนทานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบ่งข้าวให้ก่อนนะคะอันดับแรกเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะช่างกล้อง
อ่า หอยลายผัดพริกเผา
อ่าฮะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อ่าฮะ
ไข่เจียว
อ่าฮะ
แขนงหมูกรอบ
โอเค
งงมากว่าแน่ใจนะว่ามาสองคนอ่ะ
เราก็กินกันประมาณนี้อยู่แล้วเราไม่เคยกินว่ามาสองกินสองเนาะ
ไม่แต่เห็นโต๊ะข้างๆไม่สั่งสั่ง
น้องต่างชาติเขาจะสั่งเป็นได้ยังไงล่ะเขาสั่งแกงเผ็ดจานเดียวถูกปะล่ะ
จานเดียว ต้มยำกุ้งน้ำข้น
เขา
ถ้วยเดียว
เขาสั่งแกงกะทิที่มีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมาดามเห็นหน่อไม้
ไม่ ต้มยำกุ้งนั่นเห็ดค่ะคุณ
เอา เหรอตายมองไม่เห็นสายตา
ส่วนพี่ส่วนพี่ข้างๆเขาสั่งเป็นจานเดี่ยวคนละจานข้าวหน้าพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เออ เออ
อย่าอย่าอย่าเอาข้าวมาเยอะๆพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
มาดามก็ทาน มาดามทานไม่หมดน่ะอ่ะโอเคแค่เนี้ยเออ
โอ้ทำเป็นพูด
ที่จอดรถเราก็ไม่ยากเพราะว่าเอ่อทางสำนักงานเขตใช่ไหมเขามีที่จอดรถสาธารณะขึ้นไปได้ไม่ได้ยากนี่แขนงหมูกรอบก็ดูท่าทางน่าทานนะ
เริ่มชิมก่อน เริ่มชิมก่อน
อ่ะเริ่มชิมเนาะ เผ็ดมากป่ะเนี่ย อุ้ยรสเผ็ด เผ็ดซู่ซ่าเหมาะกับอากาศร้อนตอนนี้อุณหภูมิกี่องศา
ชิมค่ะ
สามสิบหกองศา สามสิบหกองศาทำไมอะบอกไม่ได้เหรอคะ
เฮ้ยเราสั่งไข่เจียวนี่เขาจะหมายถึงไข่เจียวปูเปล่าวะ
ไม่ใช่อยากกินไข่เจียวหอยนางรม มันไม่มันมีแต่ว่าไม่กล้า อืม อร่อยรสชาติพอดี
บอกแล้วอร่อย เดี๋ยวรอ
ไม่อร่อยได้ไงโต๊ะว่างแทบไม่มีเลยอ่ะ เออ
ไม่กล้าถ่ายไปข้างหลังเพราะกลัว พี ดี ดี เอ เนาะ
อืม
เดี๋ยวต้องเบลอหน้าคนทำไม่เป็นอีก ยากไปอีก
มาดามถึงเลือกนั่งนี่ไง
อ๋อโอเค แล้วเป็นไงคะ สรุปแล้ว
ผ่านทุกอย่าง รสชาติดีมาต้มยำกุ้ง
เนี่ยที่คุณเห็นที่เหมือนหน่อไม้อ่ะ เห็ด
เอาเหมือนไหมล่ะมันข่าตะไคร้ใช่ไหมมันเห็ดหรือตะข่า อ๋อเขาไม่มีช้อนกลางเหรอ
ไม่ใช่ฉันว่ามันเป็น ฉันว่ามันเป็นไอ้นี่ยอดมะพร้าว
อ๋อ จะขอช้อนจากใครดี น้องขอช้อนใส่ใส่ถ้วย
ฉันว่าไข่เจียวปูแน่เลยว่ะ
เหรอ
เออ
กินได้หมดอ่ะ ไม่มีใครแพ้อะไรเลยเนาะ
แพ้ ไม่แพ้หรอก
ทำไมน้องเขาทำหน้าเหมือนแบบว่ากลัวมาดามมากเลย ขอช้อน
ใช่ ตั้งแต่เธอถามเรื่อง เอ ที เอ็ม อะ เนาะรู้จักเอทีเอ็มไหม
ฉันถามผิดคนหรือเปล่าวะเออ
เห็นไหมล่ะ
ไข่เจียวโต๊ะอะไรอ๋อขอบคุณจ้ะ
อ่ะ อ่ะ ชิม
อ่ะต้มยำกุ้งมาแล้ว อุ้ยเนี่ยอยากกินเออขอบคุณครับ อยากกินอะไรนะเห็ด
ไข่เจียวมาละ
เออ เขาก็นึกว่ามาดามเป็นต่างชาติหรือเปล่าเมื่อกี้เนาะเพราะมาดามแอบถ่ายเซลฟี่ตัวเองอะ
พูดไทยชัดเจนขนาดนี้ต่างชาติไม่ทราบว่าชาติไหนชาตินี้ชาติหน้า ชาติพ้นทะเล
ชาติภพอื่น เห็ดอร่อยอ่ะไม่ได้กินรสอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ
น้องเขากลัวเธอมาตรวจจับเปล่าวะ
ทำไมอ่ะเออดูกลัวมากเลยเนาะเมื่อกี้
เออดูหน้าตาตื่น
เอเอทีเอ็ม เอ ที ไม่รู้ครับไม่เคยไปอ้าว
เอาแต่เขาพูดไทยชัดอยู่นะ จะงงว่าไม่เคยออกจากร้านได้ไงวะ อ่ะอ่ะชิมชิมปูตรงกลางไข่เจียวอะไรเนี่ย
คนขายยังนินทาเลยว่าไข่เจียวโต๊ะไหนวะ อืม ตายมีเพลงฟังดีจังเลยอ่ะชอบ
อ่ะ
โอเคนะคะถ้ากินไข่เจียวเสร็จเราจะปิดแล้วก่อนแล้วนะคะ
ไข่ธรรมดาปะ
ไข่ธรรมดาแต่ว่ามันมันฟู
อ๋อไม่เพราะเขาใช้เวลาเจียวนานเห็นละเมื่อกี้ตีอ่ะ
เหรอเพราะต้องไฟแรงไงมันถึงจะฟูขึ้น
อืม
มาดามทำกับข้าวเป็นทำไมนะ
ไม่ใช่ ฉันว่าเขาใช้ไฟอ่อนไฟกลางๆค่อยๆทอดแบบไข่เจียวโดมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เธอต้องไปดูคลิปทำอาหารเลยนะ อืมทำหน้าตาแสยะรู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้มีอะไร เอาเป็นว่าเนาะ มาดามพามาแหล่งใจกลางเดี๋ยวจะหาว่า อุ๊ย ไปแต่หรูเปล่า อันเนี้ยดั้งเดิมอร่อย แล้วก็แบบว่าดังอ่ะ ต่างชาติเขายังมาเลยทำไมเรา
เออเขารับโอนเปล่าวะ
ทำไมเราคนไทยไม่มาฮะ อะไรนะคะ
เขารับโอนเปล่าก็ไม่รู้นะ
อะไรนะคะ
เราไม่มีเงินสดไงเขารับโอนเปล่าไม่รู้
อ๋อ ถ้าไม่มีก็คนนึงต้องไป เอ ที เอ็ม แล้วก็คนนึงนั่งรอค่ะโอเคนะคะ
อ่ะ โอเค
แล้วเจอกันใหม่นะคะกับ Madame Prisy อย่าลืมนะ ฝากคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ Madame Prisy ด้วย แล้วพบกันใหม่อะแต่อาจจะยังไม่จบ อาจจะต้องมีพูดอะไรนิดๆหน่อยๆอาจจะมีช่วงเก็บตกกับ Madame Prisy ค่ะ อาจจะยังไม่จบ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายลาแล้วจากบางลำพู